นะครับ เตะแบบโรเบโต คาร์ลอส จำไว้เป็นแบบอย่าง save เอาไว้นะครับวิดีโอนี้ ปั่น side ครับ มองจุดหมายครับสามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยมเท่านั้นครับ ซอยครับ ซอยนะครับ ซอยแล้วก็ค่อยๆยำ
เชี่ยงเลย พักเลย
ไม่ต้องไปเบิ้ลเลย
ไปเบิ้งเลย
ไม่ต้องไปเบิ้ลเลย
มาพี่พี่น้องมาเบิ้ง
เออ
ดูตู้คารอดไปเบิ้ง
ไม่ต้องไปเบิ้ลเลย
รักคลิปนี้เป็นหลักฐานเลย
พอ
พอ
เอียงวะ
พอ
พอพอแบบว่า
บ่ได้
พอก็ลบคลิปทิมเลย
บ่บ่ได้ลบแล้ว
กู เออ ว่าแบบว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจไง
บ่ได้ตั้งใจแล้วเจ้าเตะตั้งใจเตะเบนมึงเอามาดูโอ้ เจ้าชิบหายเบิดบัดนี้
บอกแบบว่า ก็
เห็นไหมอันนี้
เตะไง
หักเลยบัดนี้อันนี้เฮ็ดจะได้เอ๊ะ
เจ้า ไม่ยัง
กบวะ
ก็บอก
เฮ็ดเลยบัดนี้
อ่า ถือไว้เป็นหลักฐาน มันเป็นอย่างไรล่ะ
เป็นยังไงมันหักกัน หักเฮ็ดจะได้บัดนี้ฮะผมออมจ้าเด้อ
อืมเตะพวกเองก็อยากเตะ
เฮ็ด มามือเดียวเฮ็ดของเขาพังหกเสีย ดิน้อยเลยน้อยไปบอกครูนะดิน้อยบอกครูเลยอ่ะ
กูว่าแต่สิเก่ง
อันนี้เสร็จบัดนี้
อืม
บอกพ่อมาเคลียร์เลยบัดนี้มามือเดียวนี่ก็เฮ็ด
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
เสียมามือเดียวนี่ก็ดีเนาะเออ เสียเสียครับ
เก็บหลักฐาน
เออบ่เคยได้ฟัง
อันนี้ตั้งใจไหมก็